สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่น้องซันก็จะพามาดูขั้นตอนการทำงานนะคะ ในการเทคานคอดินของทีมงานแม่น้องซันค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ระหว่างขั้นตอนการปักเสาสเตย์ค่ะ เสาที่เราใช้ทำเสาสเตย์นะคะ ก็จะเป็นเสาเข็ม ไอสิบแปด ความยาว หก เมตรนะคะ เดิมเสาต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นเสารั้วก่อนค่ะ ทางเจ้าภาพนะคะอยากจะเปลี่ยนเสารั้วตัวใหม่นะคะ ก็เลยถอนเสาเข็ม ความยาว หก เมตรตัวนี้ออกนะคะ แล้วก็นำมาปักเป็นเสาสเตย์แทนค่ะ ระยะห่างของเสาสเตย์นะคะ ก็จะห่าง สาม เมตรค่ะ หรือว่าเราจะใส่ทุกเสาต้นเว้นต้นนะคะ ส่วนความยาวของตัวคานสเตย์ที่เราจะดึงมาหาตัวเสาสเตย์ตัวนี้นะคะ ก็จะยาวนะคะหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ เราจะใช้แมคโครนะคะ กดลงไปค่ะ เราจะกดเสาเข็มลงไปจนเกือบมิดต้นเสานะคะ เราก็จะเหลือโผล่พ้นดินไว้ประมาณ ห้าสิบเซนติเมตรค่ะ เสาสเตย์ตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้วิธีการวัดระดับด้วยสายตาค่ะ แล้วก็จะกดลงนะคะ ให้ตรงมากที่สุดค่ะ ก็จะมีช่างนะคะ คอยให้สัญญาณอยู่ด้านล่างค่ะ คนขับรถนะคะ ก็มีหน้าที่กดลงไปค่ะ จนถึงจุดที่กำหนดค่ะ เสาสเตย์และคานสเตย์นะคะ เราก็จะถมดินทับอีกทีนึงค่ะ ก็เลยไม่เน้นความสวยงามเท่าไหร่นะคะ แต่จะเน้นความแข็งแรงมากกว่าค่ะ เมื่อกดเสาสเตย์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเข้าแบบเทคานค่ะ แบบเหล็กที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นแบบเหล็กขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบคูณสี่สิบเซนติเมตรนะคะ วิธีการขนย้ายเราก็จะใช้มือแมคโครนี่แหละค่ะ ในการขนย้ายค่ะ การทำงานของเรานะคะ ก็จะใช้ รถใหญ่นี่แหละค่ะ เป็นเครื่องทุ่นแรงนะคะ แบบเหล็กที่เห็นนะคะ เจ้าของงานจัดซื้อมาค่ะ ราคา ต่อแผ่นนะคะ ก็ประมาณ สามร้อย กว่าบาทค่ะ หรือถ้าเราจะไปเช่าตามร้านนะคะ บางร้านก็คิดแผ่นละ ห้า บาทต่อวันนะคะ บางร้านก็จะคิด แผ่นละ เจ็ด บาทต่อวันค่ะ หลังจากที่เราวางเหล็กคานเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะประกอบเข้าแบบเหล็กค่ะ การเข้าแบบเหล็กนะคะ ความยาวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ ตรงนี้ก็ใช้เวลาการเข้าแบบนะคะ ประมาณ สอง วันค่ะ เมื่อเข้าแบบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะสั่งปูนมาเทค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมตัวที่จะเทปูนนะคะ ปูนที่สั่งมานะคะ ก็จะเป็นปูนสเตรงค์สองแปดศูนย์ค่ะ การเข้าแบบที่แน่นหนานะคะ เวลาเราปล่อยปูนลงไปนะคะ เราก็ไม่ต้องกลัวว่าแบบจะแตกนะคะ การทำงานของเรานะคะ ก็มีทีมงานน้อยคนค่ะ มีอยู่สามคนนะคะ แต่ก็สามารถทำงานได้ค่ะ คนหนึ่งจับรางนะคะ คนหนึ่งก็เกลี่ยปูนค่ะ เราจะเทปูนนะคะ ให้เสมอกับขอบหลังแบบที่เราตั้งไว้นะคะ ลักษณะของเนื้อปูนค่ะ เราก็จะค่อยๆปล่อยปูนลงไปนะคะ จังหวะช้าจังหวะเร็วค่ะ ความกว้างของตัวคานรั้วนะคะ ก็จะมีความกว้างเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ ส่วนความกว้างของตัวคานสเตย์นะคะ ก็จะกว้างประมาณ สามสิบ เซนติเมตรค่ะ การใช้ปูนในการเทคานคอดินตรงนี้นะคะ ก็จะใช้เยอะเหมือนกันค่ะ เราจะเทไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ตรงไหนที่ปูนยังไม่เต็มนะคะ เราก็จะใช้ถังนะคะ ตักมาเทให้เต็มค่ะ เมื่อเทเต็มแล้วนะคะ เราก็จะมาไล่ขัดหน้าปูนอีกรอบนึงค่ะ ปูน ห้า คิวแรกนะคะ เทเสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณ ยี่สิบ ช่องนะคะ มาต่อด้วยปูนรถที่สองค่ะ สั่งมาอีก ห้า คิวนะคะ รอบนี้นะคะ เราก็จะปล่อยเร็วหน่อยค่ะ ปล่อยลงไปเรื่อยๆนะคะ นอนเทมาจากนู้นค่ะ ก็ถือว่า เอาเรื่องเหมือนกันนะคะ เทกันสามคน ส่วนด้านหลังนะคะก็จะเป็นคลองน้ำเล็กๆค่ะ การ ปักเสาหรือว่าตีเป๊กค้ำยันตัวแบบเหล็กนะคะ ก็จะมีปัญหาบ้างค่ะ เนื่องจากด้านข้างนะคะ เป็นดินอ่อนค่ะ เราต้องระมัดระวังเรื่องแบบแตกนะคะ เราต้องมัดลวดให้ดีค่ะ ตรงไหนที่ยังไม่เต็มนะคะ เราก็จะ ตักปูนใส่ถังแบบนี้ค่ะ ไปเทให้เต็มให้เสมอกันนะคะ ในส่วนของแม่น้องซันนะคะ ก็จะมีหน้าที่ ดูแลตัวราง พี วี ซี ตรงนี้ค่ะ เวลาปล่อยปูนลงมานะคะ ปูนจะต้องไหลลงราง พี วี ซี นะคะ ไหลลงไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นการเทปูนในช่องสุดท้ายค่ะ ปูนที่สั่งมาทั้งหมดตรงนี้นะคะ ก็สั่งมา สิบสี่ คิวนะคะ ใช้เวลาในการเทปูน ทั้งหมด หก ชั่วโมงค่ะ หลังจากที่เราเทปูนเสร็จแล้วนะคะ วันต่อมาเราก็จะแกะแบบออกค่ะ เราจะแกะแบบออกนะคะ กองไว้เพื่อที่จะรอรถแมคโครนะคะ มายกและก็เคลื่อนย้ายแบบขึ้นไปไว้ค่ะ เมื่อเราแกะแบบเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็น ขั้นตอนการ วางประกอบแผ่นพื้นค่ะ สำหรับขั้นตอนการเทคานคอดินก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ